คลิปวิดีโอนี้จัดสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีพี่ๆทุกท่านนะจ๊ะวันนี้มาพบกับอีซ้อยกซดคนเดิมนะคะวันนี้จะพามาถล่มสาวถ้ำสาวใจกับงบห้าร้อยบาท ไม่รู้จะปังหรือเปล่านะวันนี้ทุนน้อยด้วย อ่าเปิดที่เบสหกบาทละกัน ห้าสิบหมุนไปเลยจ้ะเปิดโบไปด้วยจ้ะ ปึ้งปึ้ง ดูซิว่าวันนี้มันจะปังหรือจะพังดิ ฝากพี่ๆนะกดติดตามไว้ด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เข้ามาเล่นด้วยกันได้นะคะที่ไลฟ์สดเพจซ้อยกซดนั่นเองเลย มีกิจกรรมมากมายก่ายกองเป็นยองใหญ่ อภินิหารสาวถ้ำจะมาไหม ตอนนี้ก็คือยังไม่เกิดอะไรขึ้นเลย แย่ละ สาวถ้ำมันมายากนะแต่ว่าทำไมคนชอบเล่นกันจัง เกมนี้ก็อยู่ในค่าย พี จี สล็อตนะจ๊ะพี่ๆทุกคนรู้จักแน่นอนอยู่แล้วเนาะ สาวถ้ำสาวใจ ไม่ปึ้งเลยอะ เบสสามไหม เบสสามบาทเพื่อจะปังนะ เบสสี่เบสห้าเบสหกไม่มาเลย แย่ละ scatter ก็ไม่เข้าให้เลยอ่ะ จะซุปเปอร์เจ๊งหรือเปล่าเนี่ย ตื่นก่อนจ้า อภินิหารไม่มีอยู่จริงเด้ วัยรุ่นทุนน้อยจะมาหาตังค์ซะหน่อยสรุปเสียเงินเหมือนเดิม ยังไม่แน่อาจจะมาท้ายพายุก็ได้เด้ สามร้อยนี้ได้เบ็ดอะไรอะ all in ไปเลยละกัน ปึ้ง สามร้อยน่าจะได้เบ็ดแปดหรือเปล่า อ๋อ เกิน เออ ปึ้ง ออินเบ็ดหกบาทไปละ หมดตังละ อยู่ที่แมตช์นี้แล้วว่าจะมาหรือว่าจะเกลือ เออ เออ หูยเสียดายนะชมพูแถวแรกมาก ไม่งั้นมีหลายอยู่ดิ แย่ละ ว้าว จะได้ทุนคืนอยู่นะ หุยแตกในหรือเปล่า ฟรีในฟรีหรือเปล่าจ๋าแย่ละ ล้อหลอกเหมือนเดิม สาวถ้ำสาวใจวันนี้ จ่ายยากจังเลย อย่างน้อยก็ได้ทุนคืนดิ แต่ไม่ได้กำไรเนาะ ได้กำไรมาสี่บาท ซื้อไปสามร้อย มา สามสิบหมุนวัดใจไปเลย จบจบ เบสิบบาทไปเลยจ้ะ เพื่อจะปึ้ง เออ แบบนั้นล่ะ เออ มาละ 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 เริ่มจะมาดีมีทรงอยู่นะ ใครอยากตามนะคะ พี่ๆจิ้มลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะ คลิกลงมาข้างล่างนะจ๊ะ ดูลิงก์ที่ปักหมุดได้เลยนะ อยู่ในคอมเมนต์นะคะ ที่ปักหมุดเอาไว้เด้ว้าว สาวถ้ำเริ่มตื่น สาวถ้ำเริ่มมาละ หวย คืนทุนละเด้อ ได้กำไรมาห้าสิบหกบาท เบ็ดวัดใจกันไปเลยค่ะน้องๆ เบ็ดเก้าละกันอีกสักสามสิบหมุนสุดท้าย ไม่มาชิงก็ไปละอภินิหารไม่เกิดขึ้นอีกแล้วอ้อ สาวทำสาวใจน่ะ เออ ยังไงสิแย่ละ <laughs> แย่ละ ลองซื้อเบ็ดสามบาทไหม เบ็ดสี่แล้วกัน ปึ้ง เพื่อจะแตกมาสักสองพันก็ยังดี ว้าว เออ สวยอยู่นะแบบนี้ ยังไงสีสิบมาไหมจ๊ะ สิบไม่มา สาวถ้ามันมายากเดแต่ว่าคนชอบเล่นมาก สาวทำสาวใจ ค่ายพีจีพีใจเนาะ แย่ละ วันนี้พี่สาวเกลือนะ พี่สาวอารมณ์ไม่ดีดิ อ่ะพอละ เกมนี้นะคะ สาวถ้ำใครจะลองไปหล่อยดูก็ไปได้นะคะ พี่พี่ดูที่ปักหมุดไว้นะ อยู่ในคอมเมนต์นะจ๊ะ ใครแตกก็มาขิงกันบ้างเลย โอเค สำหรับคลิปนี้นะจ๊ะ ไปแล้วนะคะ มาเจอกันคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็มาเล่นด้วยกันได้ในไลฟ์สดนะคะ ตอนสองทุ่มที่เพจซ้อยกซดจ้า สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย